จัดไปนะครับวันนี้กับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบตัวแรงรหัส R จากค่าย Honda ที่ตัวรถมาพร้อมกับเงื่อนไขสุดพิเศษที่ใช้เงินออกรถวันนี้เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่รักและเคารพทุกท่าน เข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรากันอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่กับผมกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านของเรานะครับ ซึ่งวันนี้จะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับรถสปอร์ต สี่ สูบเรียงตัวแรงจากค่าย Honda กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey!
สำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเก้า สีสันตัวรถสวยพร้อมขี่พร้อมหล่อได้เลย ตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของยางหน้าหลังใหม่ๆ และในส่วนของตัวชุดท่อแต่งตรงรุ่น ที่บอกได้เลยว่าเสียงโหดรั่นเร้าใจกันแน่นอน รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไง ชุดของแต่งต่างๆ ของตัวรถจัดเต็มขนาดไหน และที่สำคัญที่สุดครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายนะครับรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือน เปิดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ของเราคันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายนะครับแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับ เจ้าคันนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับผม ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือน งวดละ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทครับ ในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับ งวดละ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าดำเนินการครับ รวมออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่เจ้าคันนี้ใช้เงินเพียงแค่ เก้าพัน บาทจบหมดทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้ทราบนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นเคยครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้งาน และกำลังสนใจเจ้าคันนี้อยู่ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ยินดีรับสายนะครับและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาไล่ชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดเต็มเลยดีกว่าในส่วนของอันดับแรก เช่นเคยครับผมพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวรถบอกเลยว่าสดมากๆระบบไฟตัวรถคันนี้ติดครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์และในส่วนของระบบ Traction Control เจ้าคันนี้สามารถเปิดปิดการทำงานได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับและในส่วนของเอกสารตัวรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าให้มาครบๆนะครับเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีพรบตัวรถไม่มีขาดต่อกุญแจรถให้มาถึงสองดอกคู่มือการใช้งานและรวมถึงในส่วนของตัว book service คันนี้มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันนะครับ ไล่มาชมนะครับผมในส่วนของสภาพตัวรถและสีสันกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้า Honda CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ของเราคันนี้นะครับตัวรถปี สองพันสิบเก้า สีสันตัวรถลวดลายนะครับตรงรุ่นตรงปี สีดำด้านเดิมโรงงานทุกจุดเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ในเรื่องของการขับขี่ตัวรถคันนี้บอกเลยว่าขี่ดีมากๆ ตัวรถศูนย์ตรงนะครับเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากสภาพตัวรถสวยแล้ว ในส่วนของยางหน้าและยางหลังของเจ้าคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของตัวยางคอนติหน้าหลังดอกยางเต็มใช้งานกันได้อีกยาวๆตัวรถได้ไปพร้อมขี่รุยทริปสงกรานต์นี้ได้เลยนะครับ ไล่มาชมนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าตัวรถจัดหนักจัดเต็มพร้อมหล่อขนาดไหนนะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกในส่วนของตัวชุดชิลก่อนเลยซึ่งเจ้าคันนี้ตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของชิลหน้าแต่งตรงรุ่นสี smoke เสริมความดุดันให้กับตัวรถตัวชิลเป็นทรงสปอร์ตยกสูงเพื่อตัดลมปะทะตัวตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆไล่ลงมาใกล้ๆกันนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดอุดกระจกแต่งนะครับตรงรุ่นอีกเช่นกันเป็นงาน ซี เอ็น ซี สีดำนะครับเข้ากับในส่วนของชิวหน้าและ fairing เสริมให้ตัวรถดูดุดันดูสปอร์ตมากขึ้นไล่มาบ้างครับผมใกล้ๆกันครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์คันนี้ให้มาเป็นก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับงาน ซี เอ็น ซี ของฟากี้สามารถปรับได้ถึงหกระดับนะครับตั้งระยะได้แล้วแต่ในส่วนของความชอบและความถนัดเลยที่สำคัญนะครับตัวก้านนะครับผมเป็นรูปแบบของทรงมนจับถนัดมือไม่เจ็บมือนะครับ ไล่ลงมานะครับผมในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ตัวรถให้มาเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งมิเนียมของ เอ็ม เอ ดี แท้ตรงรุ่น การ์ดหม้อน้ำขนาดใหญ่สีเงินเสริมความดุดันให้กับตัวรถ ป้องกันและ save หม้อน้ำได้ดีมากๆไล่มานิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งที่ขาดไปไม่ได้แน่นอน จะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเอง ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถให้มาในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนะครับทรง Arrow นะครับเสียงดุดันเร้าใจ slip-on คอท่อขนาดใหญ่เสริมความดุดันขี่เต็มเร้าใจกันแน่นอน ก็พาทุกท่านนะครับผมไล่ชมรายละเอียดตัวรถกันไป ค่อนข้างที่พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถ รวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆ และที่สำคัญไปฟังเสียงท่อกันว่ามันจะโหดรั่นเร้าใจขนาดไหนครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆนะครับของเจ้าตัว Honda CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้กันเลยดีกว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจก่อนเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ไฟ เอ บี เอส นะครับไหลออกตัวดับทำงานตามปกติในส่วนของไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับมาลอง test ระบบไฟนิดนึง ไฟผ่าหมากนะครับขึ้นครบซ้ายขวา แต่ดังปกติไฟสูงใช้งานได้มาลองเปิดปิด traction control กันบ้างครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิด traction control นิดนึงตัวนี้นะครับขึ้นสัญลักษณ์มาแบบนี้นี่คือการปิด traction control เรียบร้อยแล้วนะครับลองเปิดครับ โอเคไปวนดูรอบคันกันบ้างครับผม ตัวรถนะครับจบจบสีสวยเดิมโรงงานระบบไฟด้านหน้าครบทุกจุดนะครับไฟหน้าสวย มองเห็นสว่างชัดนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวติดครบ รอบเดินเบาตัวรถนิ่งนะครับคันนี้ เงียบๆครับ service ให้เรียบร้อย มาลองฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่าครับว่าหวานรั่นเร้าใจขนาดไหนขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ รันๆนะครับสงกรานต์นี้ใครหารถเที่ยวอยู่ไม่ควรพลาดเลยกับเจ้าคันนี้จบจบ slip-on คอใหญ่ด้านหลังบ้างครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับระบบไฟครบไฟเลี้ยวให้มาเป็น แอล อี ดี ตาแมวซ้ายขวาติดครบอีกเช่นกัน ยางหลังเต็มโซ่เตอร์เหลือ ตัวโช้คไม่รั่วไม่ซึมจบจบพร้อมใช้ครับคันนี้ สภาพนางฟ้าครับ ยางหน้าเต็มๆจานที่สวยการมาน้ำมาให้ครบครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยยินดีรับสายนะครับและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวก่อนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรอบที่หน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกรอบการทำงานครบสมบูรณ์ปกติเลย โอเคนะครับผมแบบนี้ดับเครื่องยนต์ครับ
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ของเราคันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงในส่วนของตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเช่นเคย ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามไปด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถรุ่นอะไร และยังมีโปรโมชั่นเร้าใจอะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ